สำหรับราคาทองคำบ้านเรานะคะเช้าวันนี้ค่ะราคาทองคำแท่งนั้นอยู่ที่ 26,100 บาทนะคะส่วนราคาทองรูปพรรณค่ะอยู่ที่ 26,500 บาททางด้านของบล.โกลเบกเองนะคะมองว่าถ้าหากว่าแนวรับที่ 26,300 บาทนั้นถ้าหลุดลงไปนั้นมีแนวโน้มที่ราคานั้นจะอาจจะอ่อนตัวลงไปได้นะคะกรอบของวันนี้ค่ะอยู่ที่ 26,600 ถึง 26,650 บาทค่ะก็เป็นการเทรดใน Gold Future นะคะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะในเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้นั้นยังมีทิศทางที่ผันผวนนะคะอาจจะเผชิญกับแรงขายและแรงซื้อได้ค่ะส่งผลทำให้อัตราแลกเปลี่ยนเช้าวันนี้มายืนอยู่ที่30บาท25สตางค์ถึง27สตางค์ใกล้เคียงกับวันก่อนนะคะทางด้านของตลาดหุ้นไทยเองค่ะได้รับปัจจัยบวกจากเรื่องของคลายความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาระหนี้นะคะในยุโรปส่งผลทำให้ตลาดหุ้นนั้นปรับเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกับเอเชียค่ะบวกเพิ่มขึ้น 70 จุดนะคะมายืนอยู่ที่ 1,028.66 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขาย 875 ล้านบาทค่ะเช้าวันนี้นะคะทางด้านของนักวิเคราะห์จะประเมินภาพรวมการลงทุนอย่างไรค่ะเราจะไปพูดคุยกันกับทางด้านของคุณถนอมศักดิ์สหรัฐชัยผู้บังคับบัญชาสายงานวิจัยหลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์พัฒนสินค่ะสวัสดีค่ะคุณถนอมศักดิ์คะ
สวัสดีครับคุณแพนครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ค่ะถ้าหากว่าประเมินทิศทางวันนี้เรื่องของความวิตกกังวลในเรื่องของหนี้ที่ยูโรเนี่ยนะคะอาจจะเบาบางลงไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็คงเป็นในเรื่องของความเชื่อมั่นนะครับในเรื่องของวิกฤตหนี้ของยุโรปในระยะสั้นเนี่ยอาจจะผ่อนคลายลงไปหลังจากผู้นำของหลายประเทศนะครับออกมาแสดงความคิดเห็นแล้วก็เตรียมที่จะออกมาตรการช่วยเหลือเช่นการออกยูโรบอนด์เป็นต้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นทั้งโลกนะครับมีการขยับสูงขึ้นสิ่งที่ต้องติดตามนะครับก็ยังคงเป็นในเรื่องของการประชุมของรัฐมนตรีคลังของกลุ่ม
ค่ะ
EU นะครับวันศุกร์นี้รวมถึงกรณีของกรีซนะครับว่าจะอนุมัติในเรื่องของเม็ดเงินช่วยเหลือต่อไปหรือไม่รวมถึงผลประชุมเฟดในสัปดาห์หน้าซึ่งทุกคนคาดว่าข่าวดีตรงนั้นก็ได้ก็เลยทำให้เราเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่า
ค่ะ
technical rebound เกิดขึ้นแนวต้านที่อาจจะเป็นการทดสอบก็จะมีอยู่ที่ 1,037 จุดนะครับหรือว่าประมาณ 1,045 ถึง 1,050 จุดในช่วง
ค่ะ
2-3 วันข้างหน้าสำหรับนักลงทุนสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับก็คงเล่นเก็งกำไรระยะสั้นในหุ้นที่ลงแรงมาไม่ว่าจะเป็นหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์หรือว่าหุ้นกลุ่ม ICT ซึ่งหรือว่ารวมถึงในเรื่องของหุ้นกลุ่มยานยนต์นะครับที่ได้ประโยชน์จากตัวของนโยบายรถคันแรกบาทก็คงลักษณะซื้อในกรอบนะครับคือแถวประมาณ 1,040 ถึง 1,050 ก็เป็น area ในการมอง profit taking แล้วก็ลงกลับมาซื้อใหม่แถวบริเวณ 1,012 จุดถึง 1,020 จุดครับ
ค่ะประเด็นในช่วงระยะเวลานี้ถ้าหากว่ามองไปในเรื่องของต่างประเทศแล้วเนี่ยนะคะมันมีโอกาสที่จะทำให้ตลาดหุ้นไทยนั้นขับเคลื่อนหรือว่าปรับเพิ่มขึ้นได้ยาวๆหรือเปล่าคะ
คงยังมีจำกัดนะครับ เพราะว่าในประเด็นทั้งสองเรื่องเองไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองหรือว่าเรื่องของอเมริกาเองเนี่ยเรื่อง recession ที่กลัวกันเนี่ยภาพที่เห็นเนี่ยผมเชื่อว่า 6 เดือนนะครับ อย่างเช่นนายกของจีนที่พูดถึงว่าภาพทั้งสองประเด็นทั้งสองเรื่องเนี่ยคงใช้เวลาค่อนข้างจะนาน
ค่ะ
ซึ่งปีหลังนี้ก็คงไม่เสร็จอาจจะเลยไปถึงต้นปีหน้าเพราะฉะนั้นสิ่งที่นักลงทุนจะต้องเข้าใจตอนนี้ก็คือว่าภาพตลาดโลกเนี่ยยังมีความไม่แน่นอนขณะที่ปัจจัยในประเทศเราอาจจะมีข่าวดีเพราะฉะนั้นการลงทุนช่วงนี้เนี่ยก็คงเป็นลักษณะของการอ่อนตัวถึงจะซื้อเก็งกำไรมากกว่าสำหรับผู้ที่รับความเสี่ยงไม่ได้นะครับคงให้ wait and see แล้วก็คงเลือกหุ้นที่มีปันผลหรือกระแสเงินสดที่เป็นหลักครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะมาติดตามกันต่อนะคะสำหรับทางด้านของโนมุระพัฒนสินนะคะมองว่าปัจจัยในช่วงระยะเวลานี้ยังคงผันผวนค่ะแต่ถ้ามองกรอบวันนี้แล้วยังคงเป็นสดใสนะคะมีโอกาสในการที่จะซื้อหุ้นแล้วก็เก็งกำไรในรอบได้ค่ะทีนี้เรามาดูกันบ้างค่ะรายหลักทรัพย์ที่มีความน่าสนใจในการลงทุนนะคะทางด้านของ TMB หรือว่าธนาคารทหารไทยค่ะมีการประเมินกันนะคะหลังจากที่เกิดปัญหาหนี้สินในยุโรปและก็สหรัฐค่ะอาจจะเป็นปัจจัยกดดันทำให้ธนาคารพาณิชย์ในยุโรปและก็สหรัฐนั้นจำเป็นจะต้องตัดขายสินทรัพย์บาง ซึ่งทางด้านของธนาคารทหารไทยค่ะถือว่ามีความเสี่ยงอยู่เช่นเดียวกันหลังจากที่มีการถือหุ้นนะคะจาก ING ซึ่งตรงนี้เองค่ะประเมินแล้วนะคะอาจจะมองว่ามีความเสี่ยงในเรื่องของการตัดขายธุรกิจเพื่อที่จะลดขนาดสินทรัพย์ในอนาคตข้างหน้าหุ้นนั้นมีโอกาสในการ turnaround ค่ะหรือว่าพลิกฟื้นกลับมามีกำไรนะคะตั้งแต่ปี 53 เป็นต้นมา EPS หรือว่า Earning per share ค่ะอยู่ที่ 34% จากปีก่อนนะคะสัดส่วนหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นั้นลดลงค่ะคุณภาพสินทรัพย์นั้นดีมากยิ่งขึ้นนะคะประเมินราคาเป้าหมายค่ะ Trinity ให้ไว้ที่44 สตางค์ขณะที่ฟิลิปนะคะมองที่2บาท40 สตางค์ธนชาติมองที่1บาท24 สตางค์ค่ะ25 สตางค์นะคะ ทางด้านของธนชาตินั้นประเมินว่าตอนนี้ยังไม่ใช่โอกาสในการลงทุนค่ะทางด้านของ STANLY นะคะ STANLY การไฟฟ้าค่ะประเมินแล้วนะคะครม.อนุมัติคืนภาษีสัมปทานมิตรรถคันแรก 100,000 บาทต่อคันนั้นเป็นอานิสงส์ที่จะรับประโยชน์ในส่วนนี้ไปฟื้นตัวเด่นในครึ่งปีหลังค่ะค่ายรถนั้นมีการเพิ่มกำลังการผลิตนะคะมีการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ๆแล้วก็จะมีงานมอเตอร์โชว์ปลายปีนี้ด้วยประเมินราคาเป้าหมายค่ะเอเชียพลัสนั้นให้ไว้ที่200บาทธนชาตินะคะมองที่245 บาทและ DBS ค่ะมองที่215 บาทราคาบนกระดานนะคะอยู่ที่171 บาทค่ะปรับเพิ่มขึ้นมา2บาท50 สตางค์ส่วนทางด้านของ TMB นั้นราคาล่าสุดนะคะไม่เปลี่ยนแปลงอยู่ที่1บาท73 สตางค์ค่ะ